ทุกคนรู้กันไหมสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเขาห้ามออกกำลังกายนะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ รายการวิววันว่างวันนี้นะคะวิวพาทุกคนมาในโอกาสพิเศษมากๆค่ะ ก็คือวิวพาทุกคนมาออกกำลังกายค่ะ ต้องบอกเลยว่าการออกกำลังกายนี่กลายเป็นโอกาสพิเศษไปแล้วนะคะสำหรับวิวค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหตอนเด็กๆเนี่ยนะวิวก็มีช่วงเหมือนกันค่ะที่อินกับการออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่แบบพยายามว่ายน้ำจริงจังมากๆตีแบดนี่ก็จริงจังอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะปิงปองอุ้ยหลายอย่างค่ะ หรือว่าวิ่งหลายๆคนก็จะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งวิวเช็คอินวิ่งบ่อยๆใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้ค่ะด้วยหน้าที่การงานเวลาสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้วิวเนี่ยออกห่างจากการออกกำลังกายมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้ทุกคนเป็นวันพิเศษค่ะ คือวันสตรีสากลค่ะ วิวก็เลยอยากชวนทุกคนเนี่ยมาออกกำลังกายกับวิวนะคะ แปลกใจกันละสิวันสตรีสากลเกี่ยวข้องยังไงกับการออกกำลังกาย รู้กันไหมคะทุกคนสมัยก่อนเนี่ยนะคะ อุปสรรคด้านการเล่นกีฬาเนี่ยนอกจากจะแบบอุปกรณ์ไม่มีสถานที่ไม่พร้อมแล้วเนี่ยนะคะ มันยังมีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งค่ะที่หลาย ๆ คนนึกไม่ออกเลยนะคะ ก็คือความเป็นผู้หญิงนี่แหละค่ะที่แบบว่าสมัยก่อนเขามีความเชื่อกันว่าผู้หญิงจะต้องเรียบร้อย จะต้องเป็นแบบผ้าพับเอาไว้อยู่บ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนจะมาแบบว่าออกกำลังกายแบบนี้มันไม่ได้นะคะ ทุกคนอย่างไรก็ตามค่ะ ต้องขอบคุณนักกีฬาผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะคะ ในสมัยก่อนที่เขาแบบต่อสู้ฟาดฟันมากๆค่ะ จนกระทั่งพวกเราเนี่ยในฐานะผู้หญิงนะคะ สามารถลุกขึ้นมาใส่ชุดกีฬาเฉิดฉาย แล้วก็ออกมาเล่นกีฬากันได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะวิวจะหยิบเอาเรื่องราวของนักกีฬาหญิงสุดเจ๋งท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ขึ้นมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหคนนี้นี่เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ทุกคนรู้กันไหมคะว่าไม่ใช่ตั้งแต่สมัยแรกๆนะคะ ที่ผู้หญิงเนี่ยโดนจำกัดไม่ให้เล่นกีฬาค่ะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ผู้หญิงก็สามารถเล่นกีฬาได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในสมัยกรีกโบราณเนี่ยนะคะ ที่เราเห็นผู้ชายเขาเล่นกีฬาโอลิมปิกกันเนี่ยผู้หญิงก็มีกีฬา Heraean Games เหมือนกันนะ หรือว่าทางโลกตะวันออกเนี่ยนะคะ ทางจีนก็มีบันทึกเหมือนกันค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยเล่นกีฬากันนะไม่ว่าจะเป็นในสมัยราชวงศ์ซ่งหยวนหรือว่าราชวงศ์หมิงนะคะ แต่ว่าในสมัยต่อๆมาค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสังคมชายเป็นใหญ่นั่นเองที่ทำให้แบบว่าคนเนี่ยเริ่มมองว่าผู้หญิงจะต้องเป็นเพศที่เรียบร้อยเป็นเพศที่ผ้าพับไว้อยู่ในบ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนอย่ามาออกมาเล่นกีฬาเลยนะคะ ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยนะคะมันก็ยังหลงเหลืออยู่ในสมัยปัจจุบันเล็กๆน้อยๆค่ะ ถ้าเราไปดูกีฬาประเภทเดียวกันนะจะเห็นว่าในสมัยปัจจุบันนี้คนก็ยังชอบดูกีฬาที่ผู้ชายเล่นมากกว่าผู้หญิงเล่นค่ะ หรือว่าค่าตัวนักกีฬาชายเนี่ยก็ยังมากกว่าค่าตัวนักกีฬาหญิงอยู่ดีนะคะ แต่อันนี้คือสมัยปัจจุบันใช่ไหมเราย้อนกลับไปในสมัยนู้นดีกว่าที่ผู้หญิงแทบจะไม่มีโอกาสได้เล่นกีฬาด้วยซ้ำค่ะ ช่วงนั้นพอบอกว่าเอ้ยเรียบร้อยอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเนี่ยก็เลยทำให้ไม่ได้เล่นกีฬาใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็มีนักกีฬาหญิงหลาย ๆ คนค่ะที่ลุกขึ้นมานะคะแล้วก็ต่อสู้บุกบันฟาดฟันมาก ๆ จนกระทั่งทำให้พวกเราในฐานะผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสได้เล่นกีฬาเหมือนกับผู้ชายนี่แหละค่ะนักกีฬาหญิงวันนี้นะคะที่วิวจะพาทุกคนมารู้จักเนี่ยเป็นคนที่โอ้โห เขาพิสูจน์ตัวเองนะคะว่าไม่ใช่แค่แข็งแกร่งเท่าผู้ชายนะแต่ว่าแข็งแกร่งเหนือกว่าผู้ชายด้วยค่ะโดยการว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษนะคะได้เร็วกว่าผู้ชายอีกก็คือคุณเกอร์ทรูดเอเดลี่ค่ะซึ่งเธอเนี่ยนะคะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำชาวอเมริกันค่ะแล้วเธอก็โดนคุณพ่อเนี่ยฝึกว่ายน้ำมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยค่ะและไม่ใช่ว่าฝึกว่ายน้ำในสระว่ายน้ำธรรมดานะแต่คุณพ่อเธอเนี่ยให้ฝึกในแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะคือตอนที่เธอไปบ้านพักตากอากาศที่นิวเจอร์ซีย์เนี่ยนะคะคุณพ่อใช้แบบเชือกเนี่ยพันเอวไว้ค่ะแล้วก็โยนลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติเลยนะคะให้ฝึกว่ายน้ำค่ะเรียกได้ว่าว่ายเก่งตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะแล้วเธอเนี่ยก็เลยชอบว่ายน้ำมาตั้งแต่สมัยนั้นค่ะแล้วถามว่าชอบว่ายน้ำขนาดไหนก็ชอบถึงขนาดที่ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนที่หูมีปัญหานะคะถึงขั้นคุณหมอเคยเตือนไว้ค่ะบอกว่าให้เลิกว่ายน้ำนะถ้าไม่เลิกว่ายน้ำเนี่ยหูมีปัญหามากๆแน่ๆแต่เธอก็ไม่ยอมหยุดค่ะบอกว่าหูเสียก็หูเสียฉันจะว่ายน้ำจ้ะแล้วก็มุ่งมั่นว่ายต่อไปนะคะถึงขนาดที่ไปสมัครแบบสมาคมนักกีฬาว่ายน้ำแห่งนิวยอร์กอะไรเลยทั้งๆที่สมัยนั้นน่ะสมาคมของผู้หญิงนี่มีน้อยมากเลยทีเดียวค่ะปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเธอก็จริงจังขึ้นไปอีกค่ะก็คือ drop เรียนเลยนะเพื่อไปแบบว่าว่ายน้ำซ้อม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 ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเธออายุ15นะคะเธอก็ตัดสินใจลงแข่งเลยค่ะทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจกันหมดเลยนะคะเพราะว่าคนในงานแข่งตอนนั้นน่ะเป็นพวกที่แบบว่า train มาจริงจังเพื่อเป็นนักกีฬานะคะแต่ว่านี่คือม้ามืดค่ะที่มาถึงแล้วก็ชนะเลยนะคะแล้วพอเธออายุได้19นะเธอก็หนักกว่านั้นอีกเพราะว่าเธอไปแข่งโอลิมปิกเลยค่ะที่ปารีสนะคะแล้วก็ได้เหรียญมาด้วยนะไม่ใช่แค่เหรียญเดียวนะได้1เหรียญทองแล้วก็2เหรียญทองแดงเลยค่ะเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะคะแต่ปรากฏว่าพอถึงจุดสูงสุดแบบได้โอลิมปิกมาแล้วเนี่ยเธอก็ยังไม่หยุดนะคะเธอก็ยังรู้สึกว่าฉันจะต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้แล้วสมัยนั้นมันมีอะไรที่พิสูจน์ตัวเองได้นะมันก็มีสิ่งที่แบบโหดหินมากๆค่ะก็คือการว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษนะคะคืออังกฤษเนี่ยมันเป็นเกาะใช่ไหมคะทุกคนเกาะบริเตนนะที่อยู่ทางตะวันตกของภาคพื้นยุโรปค่ะทีนี้ระหว่างภาคพื้นยุโรปกับเกาะอังกฤษอ่ะมันก็มีช่องแคบเล็กๆที่เขาจะเรียกว่าช่องแคบอังกฤษนะคะส่วนที่มันสั้นที่สุดที่มันแคบที่สุดเนี่ยมันกว้างอยู่ประมาณ34กิโลเมตรด้วยกันค่ะคนสมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะมีคนพยายามจะพิสูจน์ตัวเองนะคะด้วยการว่ายน้ำข้ามช่องแคบนี้นี่แหละโอ้โหทุกคนลองนึกสภาพนะคะ34กิโลแค่เดินก็เหนื่อยแล้วค่ะนี่เขาจะว่ายน้ำข้ามกันนะคะปรากฏว่าคุณเอเดลี่บอกว่าไหวอะเอาไหวก็ไหวนะคะคุณเอเดลี่ก็ไปซ้อมมาค่ะแล้วก็ตัดสินใจว่ายข้ามเลยนะคะปรากฏว่าในครั้งแรกที่เธอพยายามจะว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษในปี 1925 เนี่ยนะคะโค้ชของเธอค่ะชื่อว่าจาเบสวูฟเนี่ยนะคะตอนที่เธอว่ายไปครึ่งทางปุ๊บเขาบอกว่าไม่เอาทุกคนไปช่วยเอเดลี่ขึ้นมาไม่เอาแล้วหยุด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 การว่ายทั้งหมดเลยนะคะซึ่งเขาบอกว่าเธอเนี่ยดูป่วยดูไม่ไหวดูอ่อนแรงแล้วจะต้องช่วยขึ้นมานะคะในขณะที่คุณเอเดลี่บอกว่าเฮ้ยช่วยฉันขึ้นมาทำไมฉันยังไหวอยู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมีคนไปแตะตัวเธอเนี่ยตามกติกาก็คือฟาวเรียบร้อยนะคะทั้งหมดที่ทำมาก็เลยไม่นับเป็นสถิติค่ะคือเขาบอกว่าสาเหตุที่โค้ชของเธอเนี่ยนะคะไปห้ามไม่ให้เธอว่ายข้ามได้สำเร็จเนี่ยไปแตะตัวจนโดนตัดสิทธิ์เนี่ยนะอาจจะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะคะคุณจาเบสวูฟเองเนี่ยก็เคยพยายามจะว่ายน้ำข้ามเกาะอังกฤษเนี่ยนะคะมาทั้งหมดประมาณแบบ20รอบแล้วก็ไม่เคยสำเร็จเลยค่ะหรืออีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเกิดจากการเหยียดเพศหญิงนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงผู้หญิงก็ไม่ไหวแบบ ไปช่วยมันขึ้นมาเถอะมันจะไม่ไหวและไม่รอดแล้วนะคะซึ่งทำให้คุณเอเดลี่เนี่ยรู้สึกโกรธนะคะรู้สึกว่าไม่โอเคฉันไหวฉันซ้อมมาทำไมถึงไม่ปล่อยให้ฉันว่ายจนจบทำสถิติได้นะคะดังนั้นสิ่งที่คุณเอเดลี่ทำเนี่ยนะคะหลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำก็เลยเป็นการไล่โค้ชออกค่ะแล้วก็จ้างโค้ชคนใหม่มานะคะชื่อว่าคุณโทมัสวิลเลียมเบอร์เกสค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณเอเดลี่ทำก็คือเปลี่ยนชุดว่ายน้ำของตัวเองค่ะคือคนสมัยนั้นน่ะผู้หญิงเขาจะใส่ชุดว่ายน้ำยาวๆหลวมๆนะคะแล้วก็ใส่ถุงน่องว่ายกันด้วยค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหไม่ให้เห็นเนื้อไม่ให้เห็นหนังอะไรเลยนะคะคุณเอเดลี่บอกว่ามันจะไปว่ายสะดวกได้ยังไงฉันว่ายข้ามช่องแคบอังกฤษนะเธอไม่ใช่ว่ายแบบว่าสระว่ายน้ำหลังบ้านดังนั้นเธอก็เลยออกแบบชุดว่ายน้ำเองเป็นชุดว่ายน้ำ two piece ค่ะแล้วก็ทำจากผ้าไหมนะคะขึ้นมาใส่ค่ะปรากฏว่าในวันที่เธอจะลงไปว่ายจริงเนี่ยนะคะโอ้โหอุปสรรคยังไม่หมดค่ะทุกคนเพราะว่าน้ำเนี่ยมันก็หนาวด้วยนะคะแล้วก็ยังมีแมงกะพรุนลอยอยู่เต็มไปหมดค่ะถามว่าห้ามเธอได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าสิ่งที่เธอทำก็คือไปเอาไข่แล้วก็น้ำมันเนี่ยนะคะมาพอกตัวค่ะเพื่อป้องกันตัวเองนะคะดังนั้นในภาพมันก็เลยอาจจะดูว่าเธอเนี่ยตัวมันๆลื่นๆนิดนึงค่ะคิดว่าอุปสรรคของเธอหมดแล้วใช่ไหมคะบอกเลยว่ายังไม่หมดอีกค่ะเพราะว่าระหว่างที่ว่ายไปเนี่ยนะคะก็เป็นวันที่มีพายุอีกเรียกได้ว่าแบบทุกอย่างพยายามจะห้ามไม่ให้คุณเอเดลี่ทำได้สำเร็จนะคะแต่เธอก็สามารถทำจนสำเร็จได้ค่ะถือว่าเป็นคนที่ 6 ของโลกเลยนะคะที่ว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษได้สำเร็จค่ะที่สำคัญนะคะเธอใช้เวลาไปแค่ 14 ชั่วโมง 39 นาทีเท่านั้นค่ะก็คือเรียกได้ว่าเร็วกว่าผู้ชายคนก่อนหน้าที่ว่ายไปเนี่ยถึง 2 ชั่วโมงด้วยกันนะคะหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะคะคุณเอเดลี่ก็ดังเป็นพลุแตกในสหรัฐอเมริกาเลยค่ะแล้วก็ได้รับฉายานะคะว่าราชินีแห่งเกลียวคลื่นค่ะแล้วเธอก็กลายเป็นแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้ผู้หญิงทั่วสหรัฐอเมริกาเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันก็ทำได้ฉันก็ทำได้ก็เลยลุกขึ้นมาหัดว่ายน้ำกันเป็นหมื่นคนเลยนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะผลกระทบจากการว่ายน้ำข้ามช่องแคบอังกฤษในครั้งนั้นเนี่ยก็คือหูของคุณเอเดลี่เนี่ยนะคะที่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยก็โอ้โหเสียหายหนักกว่าเดิมเยอะเลยค่ะจนสุดท้ายเนี่ยนะคะคุณหมอก็สั่งห้ามเธอเด็ดขาดเลยบอกว่าเฮ้ยพอได้แล้วเลิกว่ายน้ำได้แล้วนะคะเธอก็เลยจำเป็นจะต้องเลิกว่ายน้ำอาชีพในปี 1928 ค่ะแล้วก็จบการเป็นนักกีฬาอาชีพในตอนที่เธออายุแค่ 23 ปีเท่านั้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากนั้นเธอก็ยังทำงานอยู่กับแวดวงการว่ายน้ำค่ะโดยการไปสอนว่ายน้ำให้กับเด็กหูหนวกทั้งหลายนั่นเองค่ะและเธอก็มีชีวิตอย่างมีความสุขต่อมาอีกเรื่อยๆนะคะอายุยืนมากเลยค่ะก็คือเพิ่งจะเสียไปตอนอายุได้ 98 ปีเมื่อปี 2003 เท่านั้นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจของคนเยอะมากๆในโลกของเราค่ะและคุณเอเดลี่เนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาหญิงจำนวนเยอะมากๆๆๆๆเลยทีเดียวค่ะที่ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะจนผู้หญิงเราเนี่ยมีโอกาสได้เล่นกีฬาอย่างเท่าเทียมกับผู้ชายเหมือนในสมัยปัจจุบันนี้ค่ะเห็นไหมทุกคนมีความแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงพลุ่งพล่านมากทีเดียวนะคะซึ่งเอาจริงๆสมัยนี้ผู้หญิงก็มีสิทธิเสรีภาพในการเล่นกีฬาได้มากขึ้นเยอะแล้วล่ะอาจจะมีแบบว่าเหลืออคติบ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องความไม่เท่าเทียมกันอย่างค่าตรงค่าตัวแต่ก็ถือว่าพวกเราเนี่ยต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันกันมาสุดขีดแล้วค่ะก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาหญิงรุ่นก่อนๆเหล่านี้นะคะที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีโอกาสได้ออกกำลังกายกันค่ะซึ่งแน่นอนว่าทุกคนน่าจะเห็นนะคะชุดที่วิวเลือกใส่มาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ชุดกีฬาค่ะแต่มันเป็นชุดกีฬาจาก Under Armour นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Under Armour Armour ที่แปลว่าเสื้อเกราะนะคะ ใส่แล้วรู้สึกทรงพลังขึ้นมาทันทีเลยค่ะ และเขาเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ทำออกมาตอบโจทย์ผู้หญิงที่เล่นกีฬามากเลย อย่างเช่นพวก sport bra ที่ช่วยในการ support เพิ่มความมั่นใจการออกกำลังกายได้ดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็เชื่อในเรื่องของโอกาสค่ะทุกคน คือ Under Armour เนี่ยเขาเชื่อว่าทุกคนในโลกควรจะมีโอกาสเข้าถึงกีฬาค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนจะอยู่ประเทศอะไรจะรวยหรือจะจน ซึ่งเขาเนี่ยก็นำเสนอความเชื่อนี้ผ่านการทำแคมเปญต่างๆ มากมายทั่วโลกเลยนะคะ อย่างคุณเมกบอตเนี่ยนะคะนักกีฬา power lifter นี่ก็เป็นนักกีฬาชื่อดังของแบรนด์ Under Armour ค่ะ ที่สนับสนุนเรื่องสุขภาพแล้วก็รูปร่างของผู้หญิง plus size นะคะ คือเธอเชื่อว่าทุกคนสามารถเล่นกีฬาได้ค่ะ ไม่ว่าจะมีหุ่นแบบไหนก็ตาม เพราะความสวยความสุขภาพดีความแข็งแรงเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องผอมเท่านั้นนะคะ หรืออย่างในไทยเนี่ยนักกีฬาของ Under Armour ก็จะมีคุณนุสราต้อมคำค่ะ ที่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลสุดเจ๋งนะ ผู้ได้รับตำแหน่งมือเซตอันดับหนึ่งของโลกประจำการแข่งขันเนชั่นลีก 2019 ด้วยค่ะ แล้วนอกจากนั้นแบรนด์ก็ยังผลักดันให้เด็กไทยเนี่ยนะคะ เข้าถึงโอกาสในการฝึกซ้อมแล้วก็การแข่งขันกีฬาตลอดปีเลยค่ะ เช่นการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะ Curry 3 on 3 สำหรับน้องๆ อายุ 15-18 ปีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 มีนาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นค่ะ เพราะ Under Armour เนี่ยนะคะเขารู้ว่าความสุขที่ได้จากกีฬาทั้งการได้เล่นกับเพื่อน การได้สนุกกับเกม การได้เก่งขึ้น พวกเนี้ยมันเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีโอกาสได้เข้าถึงค่ะ เหมือนกับผู้หญิงสมัยก่อนที่วิวเล่าให้ฟังไปนี่แหละที่เขาเนี่ยต้องต่อสู้ฝ่าฟันเองจนทำให้ผู้หญิงเข้าถึง แล้วก็สามารถเล่นกีฬาได้อย่างมีความสุขแบบทุกวันนี้นะคะ แต่ถึงผู้หญิงจะเข้าถึงกีฬาแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนอีกมากค่ะ ที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงกีฬาอาจจะด้วยเวลาที่จำกัดเงินที่จำกัดหรือว่าเพราะอะไรก็ตามนะคะ คล้ายๆกับคุณเอเดลี่นี่แหละที่นอกจากเธอจะเป็นผู้หญิงแล้วเธอก็ยังมีปัญหาเรื่องหูนะคะ แต่ตัวเธอเนี่ยบวกกับแรงสนับสนุนจากที่บ้าน สมาคมว่ายน้ำหญิง แล้วก็โค้ชคนที่สองของเธอเนี่ยก็ก้าวข้ามข้อจำกัดเหล่านั้น จนทำตามความฝันได้สำเร็จค่ะ ถ้ามีใครสักคนเนี่ยที่เห็นคุณค่าของการเข้าถึงกีฬาของคนเหล่านี้นะคะ แล้วก็ช่วยผลักดันให้ทุกคนเข้าถึงกีฬาได้ก็คงจะดีใช่ไหมคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Under Armour นะคะ ที่เขาเล็งเห็นจุดนี้แล้วก็เข้ามาสนับสนุนทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงกีฬาได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวการต่อสู้ของผู้หญิงและกีฬาที่วิวเก็บมาฝากทุกคนเนื่องในวันสตรีสากลค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ และพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้ก็ได้ออกกำลังกายเต็มที่เลยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายแบบนี้มาแสนนานเลยทีเดียวค่ะเอาจริงๆนะก็นึกถึงสมัยที่ตัวเองวิ่งแบบวิ่งทุกวันเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยวันแรกๆเนี่ยมันก็รู้สึกแบบนี้นี่แหละรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันไม่เอาดีกว่าขี้เกียจไม่สะดวกบ้านไกลนู่นนี่นั่น แต่พอสุดท้ายพอเราฝืนตัวเองออกกำลังกายมาได้แบบว่า จนมันเป็นนิสัยแล้วอะช่วงนั้นก็รู้สึกว่าสุขภาพดีกว่าตอนนี้เยอะเลย สงสัยเดี๋ยววิวจะต้องเริ่มหาเวลาแล้วก็กลับไปออกกำลังกายเหมือนก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ